ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปที่สามของมื้อนี้เนาะค่ะ หลังจากที่แอดลง อ่าสามนอยมัดรวมแล้วก็เด่นบนลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับชุดเด่นบนลาวพัฒนามี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกแอดว่าแอดตั้งหลักผิด ที่ เก้าสิบ ไม่ใช่ ศูนย์เก้า ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ พี่น้องที่มีน้ำใจมาคอมเมนต์บอกแอดเนาะค่ะแอดเขาไปแก้ไขแล้ว ผลบวกค่าของแนวทางตัวเก้าเด้อค่ะพี่น้องแปดเก้าศูนย์ถูกต้องคือเก่าเพราะว่าเก้ากับศูนย์ค่าบวกคงที่ตัวเดียวกันนะคะแอดเขาไปแก้ไขแล้วแต่เอาลงอีกบ่ได้เนาะค่ะเอาลงอีกบ่ได้แต่ถูกต้องอยู่ค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ค่ะกับผลลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะ แอดแจ้งไปแล้วได้เนาะค่ะว่า อ่าเลขมีที่มาเพิ่นมาลง เด่นบนลาวพัฒนาน้ำเฮ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะของเพิ่นเมื่อคืนเพิ่งมาลงงวดแรกเนาะค่ะ เด่นบนอ่าเข่าลักลอยเฮ้าก็ต้องจับน้ำเนาะค่ะคือจังชุดของแอดสูตรนั่นแปดสิบกว่างวดเนาะค่ะไปหลักร้อยเราก็นับเอาเพราะว่าหัวข้อไม่ใช่สิบหน่วยบนเนาะค่ะ ถ้าสิบหน่วยบนมันปักหลักอยู่ที่สิบกับหน่วยนะคะถ้าเด่นเฮาเอาหลักร้อยนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ของเพิ่นเข่าที่ ศูนย์สามหกเนาะพี่น้องถ้าเก้านี่เป็นหกคือแตกสามโตของเพิ่นอยู่ค่ะ อ่าเห็นว่าเดินดีแล้วก็เพิ่นจะเอาสูตรเด่นลางมาให้นำอยู่เนาะเพราะฉะนั้น อ่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์พี่น้องแอดก็อยากให้เอาลงอยู่ค่ะ อยากให้มีตัวตนอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงเนาะ ค่ะ คือเพิ่นบ่อยากออกสื่อเนาะโฟกัสไปที่แนวทางเท่านั้นแล้วก็ไม่มีสูตรให้นะคะ ให้เฉพาะแนวทางมา เพิ่นให้แนวทางรัฐบาลไทยมาอยู่แต่แอดเอาลงบ่ทันแต่จับคู่บ่เข้าดอกเด่นเพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะ รอบหน้าจังว่ากันใหม่ อ่าวันจังซี่มันมันยากจักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าคือเว้าหลายแท้แอดเว้าเอาแนวเอาเวลาพี่น้องกติกาของทาง YouTube แปดนาทีขึ้นเนาะค่ะ อ่าพูดมากเนาะค่ะพี่น้องว่ารำคาญเนาะพี่น้องเนาะแอดเองก็รำคาญเจ้าของคือกันล่ะค่ะ บางมื้อก็คิดยากพี่น้องจักจะเอาหยังมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ อ่าบางมื้อก็สาระบ้างบ่สาระบ้างพี่น้องขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะ เข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นแน่เด้อค่ะเพื่อว่าอาจจะได้มีกำลังใจหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับแนวทางมันก็มีมือเด็ดมือบ่เด็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ให้พี่น้องไปตามต่อเลขฝันเด้อค่ะแอด ขอปูเพิ่นไว้เก้างวดติด ตอนนี้ได้สามงวดติดตรงๆ งวดแรกแอดไปเน้นที่หนึ่งสี่หลายเนาะ แต่ไปออกตัวกันที่สี่สอง สี่สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม เต็มเต็มตรงๆเนาะค่ะ ไปลุ้นงวดที่สี่น้ำกันพี่น้อง ค่ะ อันนี้คือเลขมีที่มาของงวดมื้อคืน เข้าที่ศูนย์กับสาม มื้อนี้มาแล้วนะคะ ได้ตัวเดิมพี่น้อง มีให้เห็นพร้อมนะคะ เพราะแอดเฮ็ดของแอดไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนหลายมากเลยสามตัวนี้นะคะ ชนหลายมากเลย อ่า มีโอกาสชนแล้วก็มีโอกาสมาสามตัวนี้ต้องมีให้เห็นพี่น้องบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งเนาะค่ะคันบ่ว่าสองตัวขึ้นนะคะ สำหรับมันชนกับของเฮาเนาะ ค่ะ เลขมีที่มาเด้อค่ะพี่น้อง ที่เด่นบน งวดวันที่สามคือมืออื่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรประกบจับคู่ชุดเนาะค่ะ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูชุดที่หนึ่งก่อน สูตรที่หนึ่ง <coughs> ขออภัยค่ะ สูตรนี้เดินจังสิล่อหลุดเด้อพี่น้อง เห็นเขาจังสิอย่าอย่าซักกระเทียมใส่เด้อค่ะ เบิ่งคักๆเนาะค่ะ เบิ่งให้เป็นแนวทางนะคะ อ่า แนวทางลาวพัฒนานี่หลุดง่ายพร้อมนะคะ หลุดง่าย เมื่อคืนเขาอยู่ที่สามเป็นหลักสิบ สิบหน่วยบนลาวพัฒนาเน้นที่บนเท่านั้นนะคะ ถ้าลงล่างผิดนะคะ ไปเบิ่งวิธีทำ อ่าจริงๆแล้ว <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง แอดว่าจะบ่เอาสูตรลงที่นี่ อ่าจากแอดเคยเอาลงแล้วแอดบ่ได้เอาลงบัดนี้จะมีดราม่าไหมว่า อ่าไปเอาสูตรคนโน้นคนนี้บ่ทันว่าดอกเว้าไว้ให้ฟังซื่อๆเนาะค่ะคัซั้นกะ อ่ามันจะมีแนวว่าไหมค่ะพี่น้องขนาดแอดชัดเจนขนาดนี้แล้วยังยัง ยังมีเหตุมีปัจจัยส่ำนี้เนาะแต่ว่าก็คือว่าล่ะค่ะ การที่จะ ป้องกันบ่ให้มีคอมเมนต์จังซั่นเป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะว่าหลายๆช่องใหญ่ก็โดนกันทุกช่องเนาะค่ะ กะ พี่น้องก็คิดเอาเองเนาะค่ะบ่แม่นเด็กน้อยจักคนเนาะ แค่การให้กำลังใจก็ได้บุญแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเว้าดีบ่ได้หรือคิด อ่าคิดอยากเว้าเว้าบ่ได้ก็เฮาก็แค่ก้าวข้ามผ่านไปบ่ต้องคอมเมนต์เนาะค่ะ บาปบุญมีอยู่จริงเด้อพี่น้องนะคะ ก็ก็แล้วแต่เนาะแอดเบิ่งโปรไฟล์แต่ละท่านแล้วโอ้โหเจ็ดแปดเจ็ดสิบแล้วก็มีนะคะเอาเลือกเอาไผมันเนาะค่ะบ่มีผู้ใดเอาให้กันได้เนาะ คือกินข้าวนี่ล่ะค่ะผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำของสูตรนี้เลยค่ะ แอดก็จะเอาลงคือเก่าเพราะว่า อ่า จุดประสงค์ของแอดก็คืออยากให้ให้คือให้จริงๆ อ่าผู้เอาดีๆก็หลายก่อนผู้นั่นอยู่ดอกค่ะพี่น้องแอดก็เลยจะคิดนำผู้ผู้มาดีๆเนาะค่ะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะผู้มาบ่ดีก็ให้อยู่ดีมีแห้งคือกันนั่นล่ะค่ะเพื่อสักมื้อหนึ่งเฮาเฮาเปลี่ยนความคิดเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าความปรารถนาดีที่มีให้กันนี่มันดีจ้ะค่ะแค่ยิ้มให้กันซื่อๆก็ได้บุญพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะมันเป็นกำแพงซื่อๆดอกค่ะสร้างกำแพงให้เจ้าของ อ่าเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อหน้าสองสามสี่พี่น้องก็จะชินแล้วก็จะเฮ็ดได้เนาะแอดก็บ่ได้ดีดอกค่ะแอดก็ไปเรียนรู้มาคือกันแต่กี้ก็กำแพงอ้อมเจ้าของลื่นตื้นอยู่ค่ะซองบ่ทะลุคือกันนั่นล่ะค่ะ แค่ยิ้มให้กันซื่อๆก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เป็นอานิสงส์ทานหลายค่ะเพิ่นว่าพี่น้องนะคะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนอีกสองครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหกบวกสองเนาะค่ะ หลัก หมื่นก็คือสี่บวกกันสองครั้งสี่สองเป็นแปด แปดไปบวกศูนย์ไม่มีค่าข้ามไปหาสาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ด นะคะคือหนึ่ง หลักหน่วยบนคือหกบวกกันสองครั้งหกสองสิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหกคงที่ได้สิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สองที่มาของสี่ศูนย์สองพี่น้องแคปเอา คาเทียสูตรมันเดินต่อสูตรนี้เป็นสูตรพระเอกนางเอกประจำช่องเพราะสามารถจับประกบคู่ชุดได้มาหลายวันแล้วนะคะเมื่อคืนกับเขาอยู่ที่ สามหกนะคะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเฮาบ่มีเจตนาหลอกลวงต้มตุ๋นใดๆทั้งสิ้น แอดเฮ็ดงานผู้เดียวไม่มีแอดมินไม่มีเก็บเงินฟรีนะคะ แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ให้ฟรีพี่น้องอ่าขอแค่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยแอดเปิดการมองเห็นแค่นั้นล่ะค่ะ งวดหน้าเฮาไปตามรัฐบาลไทย เลขฝันงวดที่สี่นำกันพี่น้อง แอดบนเพิ่นไว้นะคะส่วนแอดบนเรื่องหยังงวดที่เก่ามาก่อนจังเว้าสู่กันฟังนะคะ สูตรนี้ก็คือสิบหน่วยบนคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วนี่ตัวมันชนพี่น้องแจ่มบ่ แล้วก็ตอนนี้มันชนอยู่ในสูตรเยอะมาก ส่วนจะเป็นตัวใดไปเบิ่งชุดวิเคราะห์กันวิเคราะห์แอดจะไม่จับอีกแล้วแต่น้อยๆแอดจับเด่นบนให้ได้ที่ตัวเดียวที่หลักสิบคือสามอยู่ชุดวิเคราะห์นะคะ ไปดูวิธีทำของสูตรที่สอง แอดจะวิเคราะห์ออกมาแค่ให้เด่นซื่อๆแอดจะบ่จับให้เนาะค่ะบัดนี้ ค่ะหลักพันบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกสองบวกห้าบวกหกบวกเลยค่ะ หลักพันคือเก้าหรือว่าหลักสิบล่างนี่แหละค่ะ บวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด แปดบวกศูนย์ก็ยังได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้สิบสี่เอาแต่สี่เนาะค่ะสี่บวกหกคงที่ได้สิบ สิบคือศูนย์ที่มาของเก้าสี่ศูนย์เด้อพี่น้องแคปเอา เพื่อพี่น้องผู้มักคิดมักคำนวณเนาะค่ะถ้ามันเข่ามันเดินต่อพี่น้องก็จะได้เอาไปอ่าต่อยอดได้เลยบ่ต้องรอแอดเนาะค่ะในบางครั้งมันก็ช้าพี่น้องเพราะว่าแอดเฮ็ดงานผู้เดียวแล้วก็เทื่อสิแล้วลูกหลานเนาะค่ะ อ่าแต่เว้าส่ำนี้เพิ่นก็ว่าเอาแต่หลานมาอ้าง <laughs> น่ารักเนาะค่ะพี่น้องเนาะเล่าก็แม่นความเล่าอยู่นั่นล่ะค่ะ อ่าสูตรนี้ทำแล้วเมื่อคืนเข่าอยู่ที่หกหลักหน่วยบน อันนี้คือเด่นบนคือกันเนาะค่ะอ่าไปสิบไปหน่วยก็คือเฮาเอาหมดสำหรับคำว่าเด่นไปหลักร้อยก็ยังเอาแต่ชุดสิบหน่วยบนเฮาล็อกสเปคใส่แค่สิบกับหน่วยเท่านั้นไปหลักร้อยหลุดนะคะ ทำแล้วได้ห้าหกเจ็ด ไปเบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยหนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกหกหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ หลักร้อยคือศูนย์บวกกันหนึ่งครั้งก็ยังได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกกับสามได้สาม สามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้าเอาแต่หาพี่น้อง ห้าบวกขึ้นแต้มเลยบัดนี้นับแต้มเดินเลยค่ะห้าหกเจ็ด ค่ะแคปเอาพี่น้อง สูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ ที่นี่นะคะพี่น้องเบิ้งสเต็ปการเดินของสูตรนี้ จับคู่ได้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับพี่น้องที่เขามา แล้วกดไลค์กดแชร์ซอยแอดในเด้อค่ะอ่ามี อ่า เอฟ ซี ทวงแอดอยู่ว่าแอดเอาสูตรลงให้เพิ่นแล้วเพิ่นได้สูตรเพิ่นสิมาเบิ่งแอดติสูตรมันก็บ่ได้เดินปานนั้นเนาะค่ะอ่า มันก็หลุดแอดก็ได้สูตรใหม่ออกมาเรื่อยๆอยู่อยู่แล้วนะคะพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะค่ะขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสของพี่ของน้องเด้อนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะไปเรื่อยๆขอบคุณคอมเมนต์พี่น้องผู้หวังดีกับแอดเนาะค่ะ อ่าเฮาเข้ามาให้คักๆเนาะค่ะร่วมอานิสงส์บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะอ่าผู้ใดว่าพาเฮ็ดแนวนี้ได้บุญเนาะค่ะมีคอมเมนต์อยู่ ดูที่เจตนาพี่น้องเจตนาของแอดคือต้องการให้การให้สิ่งดีๆต่อกันมันมันอานิสงส์มันหลายอยู่แล้วล่ะค่ะส่วนมันจะมีบาปมันก็ไปเป็นไปตามกรรมคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องปล่อยมันไปเนาะค่ะ นะคะ ค่ะไปเบิ่งมือที่ผ่านมาเนาะค่ะเมื่อคืน สามสามหก ก้อนหน้านั้นสี่หนึ่งสี่ได้ที่ห้าหนึ่งสี่บน หนึ่งเก้าหนึ่งเข้าที่หนึ่งเก้าบน แปดแปดสี่เข้าที่สี่แปดบน ศูนย์ศูนย์หกเข้าที่ศูนย์หกบน เก้าห้า เก้าเข้าที่ห้าเก้าบน นะคะ แล้วก็ ศูนย์ ไปใส่ละค่ะของสูตรนี่ศูนย์เก่านะคะ บ่หอดนะคะเพราะว่าแอดแกสูตรบ่พร้อมกันพี่น้องมันย่อมบ่ทอกัน ที่นี่นะคะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาให้เห็นหัวขอนำนะคะแคปเอาให้เห็นหัวขอนำ ที่นี่นะคะพี่น้องเมื่อคืนอ่าของเฮาจับคู่เข่าอยู่ที่สามสามหก ตรงตรง อ่า รอบถัดไปคือมืออื่นมันชนกันอยู่ที่ สี่ศูนย์นี่ก็สี่นี่ก็ศูนย์เนาะค่ะ มันจะเป็นสี่เก้า สี่สี่ สี่ศูนย์หรือว่า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดหรือสองสี่ สองศูนย์บ่ พี่น้องจับวินเอาอยู่ในนี่ได้หนึ่งคู่ชุดหรืออาจจะไปลางน้ำก็ได้เนาะค่ะซึ่งแอดก็บ่ได้คือลักษณะของสูตรที่มันอยู่อันนึงอยู่ ท้ายเล่มอันนึงอยู่กลางๆบ่ได้จับประกบ พ่อแอดไปคัดออกมาจังได้ถือประกบจังเห็น อ่า ความปังของเขาที่ว่าประกบคู่กันแล้วมานะคะ เพราะฉะนั้นไอพี่น้องจับชุดนี้วิ่นเลยค่ะมือขึ้นเฮาเขาอยู่ที่สามหก มืออื่นก็ขอให้ได้เห็นว่าแอดได้ชุดนี้ชุดนี้เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ยังยังอ่าหวังว่า จะมีคอมเมนต์นี่ ก่อนจะมีก็ต้องเข้าก่อนล่ะเนาะพี่น้องแล้วที่นี่นะคะ ชนที่ศูนย์กับเก้านะคะที่แน่ๆชนศูนย์อยู่ที่เด่นบนคือกัน เลขมีที่มาเพิ่นให้เก้าศูนย์สาม สองศูนย์นี้ชนกันที่ศูนย์ ชนกันที่สี่ สำหรับเก่าของเลขมีที่มานะคะ แอดมีเลขในใจแล้วล่ะถ้าแอดเฮ็ดจบแอดจะฟันอยู่ชุดวิเคราะห์ ที่แอดมักมากมักแห้งมาแม่นมักมากเนาะค่ะชอบมาก อ่า ฟังให้ถูกเด้อพี่น้องวิเคราะห์สำเนียงและอ่า อ่า <laughs> ความหมายนะคะความหมายให้มันถูกเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแอดจะมีตัวเด่นให้ลงให้พี่น้องเลือกเอานะคะเลือกเอาเองเลยตามใจชอบแอดจะเอาเด่นลงให้เท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะยืนขึ้น จับกล้องให้พี่น้องแคปเอาสูตรนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอาของเลขมีที่มานำเด้อค่ะพี่น้องเมื่อคืนของเพิ่นเข่า อยู่ที่ศูนย์กับสามเนาะค่ะ ประกบคู่ได้เลย ศูนย์ศูนย์ก็มีโอกาสเด้อค่ะพี่น้องเก่ามีอยู่สองตัวนะคะ ศูนย์จัดว่าเด่นพอสมควรเนาะค่ะ อ่าส่วนจะจับบ่นั่นพี่น้องไปเบิ่งคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ